สวัสดีครับ พบกับผมช่อง พรีวิวเรียวเรียว วันนี้พบกับผมเตอร์พรีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิวราคาของตัว โต๊ะในส่วนของบูธ vivo นั่นเองนะครับ จะมีราคากันเท่าไหร่บ้าง มีปรับเปลี่ยนบ้างไหมต้องมาดูนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นกับ วี สี่สิบ นะครับผม ตัวนี้ยังเป็นแรม สิบสอง นะครับ ความจุนะครับ สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับ ราคาเริ่มต้น อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวอีกหนึ่งความจุก็คือแรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับผม อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้า บาทนะครับ อ่า เป็นเลนส์ไซส์นะครับ เลนส์ไซส์เนี่ยก็คือกล้องหน้ากล้องหลังก็คือตัว ห้าสิบ ล้านนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็ fast charge นะครับ แปดสิบ วัตต์ของแบรนด์นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมี ไอ พี หกแปด นะครับ ทนน้ำทนฝนด้วยนะครับ ต่อมานะครับ มาดูในส่วนของตัวนี้เลย วี สี่สิบ Pro นะครับ วี สี่สิบ Pro นะครับผม ตัวนี้ จะใช้ชิปเป็น Dimensity เก้าพันสองร้อย นะครับ ความจุก็คือจะเป็นแรมนะครับ แรม สิบสอง ความจุ ห้าหนึ่งสอง นะครับ รองรับ fast charge นะครับ อ่า แปดสิบ วัตต์นะครับผม แล้วก็เลนส์ Zeiss Camera เหมือนกันนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง ห้าสิบ ล้านเหมือนกันนะครับผม อ่า ลำโพงคู่นะ แล้วก็ในส่วนของตัวทนน้ำทนฝุ่นก็จะเป็นตัว ไอ พี หกแปด เช่นเดียวกันนะครับผม จอ หนึ่งจุดห้า เค แบต ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เหมือนกันนะครับ ไหลลื่นนะครับผม อ่า เราต่อมานะครับ ตัวเพิ่ง อ่า ขายไปนะครับผม เปิดตัวล่าสุดก็คือจะเป็นตัว vivo วาย สองร้อย นั่นเองนะครับผม ตัว vivo วาย สองร้อย นะครับ ตอนนี้จะมี สอง ความจุนะครับ แรม แปด นะครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับผม ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งความจุนะครับ จะเป็นแรม สิบสอง รอม รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้จะได้จอเป็นจอ Full เอช ดี นะครับ อ่า แล้วก็ refresh rate ในส่วนของตัว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ จอ AMOLED นะทุกคน อ่า แล้วก็ในส่วนของการใช้งานลื่นไหลนะครับ เขาการันตีว่าใช้ได้นานถึง สี่ ปีนะครับผม ชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์นะครับผม อ่า ดูเลยลื่นไหล ชิปจะใช้เป็น อ่า ตัว Snapdragon นะครับ สี่ Gen สอง นั่นเองนะครับผม อ่า จอลื่นไหลดีนะทุกคน อ่า ตัวนี้เลย ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ อ่า ไฟออร่าด้วย ต่อไปนะครับ อ่า ตัวนี้เลยจะถัดมาดู เขายังไม่ได้เปิดเครื่อง เดี๋ยวผมเปิดเครื่องทิ้งไว้ อ่า ยังไงผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่า ตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะครับ เป็น Vivo นะครับ วาย สิบเก้า เอส นะครับผม จอนะครับผมจะเป็นจอ ไอ พี เอส นะครับผม แอล ซี ดี นะครับผม ความสว่าง หนึ่งพัน นิตนะ เอ่อ ตัวขนาดจอ หกจุดหกแปด นิ้วนะครับผม แล้วก็จะมี Dynamic Light นะครับ ก็คือไฟกลมๆด้านหลังนั่นเอง ก็จะเป็นตัวนี้ ไฟกลมๆด้านหลัง เวลาแจ้งสามารถตั้งเป็นค่าเป็นแจ้งเตือนได้นะทุกคน แบตเตอรี่การันตีไว้ สี่ ปีเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกสิบสี่ นั่นเองนะครับผม แล้วก็ลำโพงคู่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ลำโพงคู่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของกล้องหลักก็จะประมวลผลความละเอียดสูงสุด อ่า ห้าสิบ ล้านนะครับ กล้องหน้า แปด ล้าน อ่า ดูได้เลย ลื่นไหลนะทุกคน จอก็ลื่นไหลดีนะ ปื๊ดเลย อ่ะ ไปต่อ ตอนตัวตอนนี้ยังมีขายอยู่ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว อ่า Vivo นะครับ วี สามสิบ ห้า จี นะครับผม ตัวนี้แบตเตอรี่จะเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ กล้องนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ คือ ห้าสิบ ล้านเหมือนกันนะครับผม ตัว อ่า จอเป็น หนึ่งจุดห้า เค นะ ความละเอียดนะครับผม หนึ่งจุดห้า เค จอ AMOLED นะครับผม ไหลลื่นดี ทัชแทมปิ้งดีนะครับผม ในส่วน อ่า ของตัว Aura Light ก็จะเป็น Aura Light Portrait สามจุดศูนย์ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า แล้วก็จะมีไฟแฟลชตรงกลางนะครับผม อ่า ผมว่ามันก็ยังลื่นไหลดีนะทุกคน แล้วก็แบตมันก็ไม่ได้แย่นะ แบตมันก็อืดอยู่ ตัวนี้จะมีสองความจุนะครับ ใช้ชิป เอ่อ ชิปเซ็ต Snapdragon นะ แล้วก็ของความจุก็คือ จะเป็นแรม สิบสอง ความจุ ห้าร้อย นะครับ สิบสอง กิก อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อีกหนึ่งความจุก็คือจะเป็นแรม สิบสอง ความจุ ห้าหนึ่งสอง นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับผม อ่า หนึ่งหมื่น ครับ ขอโทษ ขอไป หนึ่งหมื่นสี่เจ็ดพัน นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผม จอนั้นลื่นไหล ผมยังมองว่าตัวนี้ก็สวยนะ เรื่องการออกแบบฝาหลังก็สวยนะครับ เนี่ย ลื่นไหล vivo นี่เรื่องแบตอึดก็อึดจริงนะครับ แล้วก็มาถึงตัวนั่งข้างน้องเล็กนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นในส่วนของตัว อ่า หน้าจอนะครับผมเป็น ไอ พี เอส นะครับผม แอล ซี ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม เป็น เอช ดี Plus นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว ซี พี ยู เขาใช้เป็น Dimensity นะครับ Helio จี แปดสิบห้า นะตัวนี้ แรมจะเป็น แรม สี่ นะครับ ขยายแรมได้ สี่ ความจุก็จะมี สอง ความจุนะครับผม ก็คือ สี่ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น แรม สี่ กิก นะครับ อ่า ในส่วนของตัวความจุก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชอบอันไหนหรือว่าจะซื้อไปให้ผู้ใหญ่ก็ลองมาดูได้ เพราะว่าผมว่ามันลื่นดีนะ อ่า ถัดมานะครับ เรากลับมาที่เดิม ก็คือจะเป็นตัว นี่เลย Vivo นะครับ สามสิบ อี นะครับ ห้าจี นะครับผม ตัวเนี้ยผมมองว่ามันลื่นไหลแล้วก็ยังดูความเป็นสวยงามอยู่นะ กล้องที่เป็นมันแหวนผมว่ามันไม่ใหญ่เกินไปนะครับ มันก็ดูสวยดี ตัวตัวโมดูลกล้องกลมๆ แล้วก็ กล้องที่เป็นอันเล็กๆสองอันเนี่ยผมว่ามันดูสวยนะ ดูแล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนตัวผมก็ มองว่ามันดูสวยดี แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ อ่า เรามาดูไส้ในกันเลยนะครับผม จะพามาดูเบื้องต้นก่อน อ่า ก็คือใช้เป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับทุกคน เห็นไหมเอ่ย Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับ วิ่งความเร็ว สองจุดสอง เฮิรตซ์นะครับผม อ่า เป็น Android สิบสี่ นะ ตัวนี้ให้มาก็จะเป็น แรม แปด นะครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ จอเป็น Full เอช ดี นะ กล้อง จอเป็น Full เอช ดี AMOLED นะครับผม ความ ไหลลื่นเนี่ยเป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับผม ตัวกล้องนะครับ กล้องก็เป็น ห้าสิบ ล้านนะครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านนะครับผม แบตเตอรี่ให้มา ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้าง กับในส่วนของตัว Vivo นะครับผม หากใครนะครับต้องการนะครับ หรือว่าสนใจนะครับ ก็ลอง ไปดูที่หน้าร้านได้เลยนะครับ เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นทั้งในส่วนของ ชำระเงินสด หรือชำระเป็นผ่านบัตรเครดิตนะครับ ผ่อนชำระหรือจะเป็นในส่วนของตัว ชำระสินเชื่อนะครับกับ เอส จี Finance นั่นเองนะครับ อย่างไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พรีวิวเรียวๆเล็กๆของช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็จะมีข่าวอัปเดตเรื่องราคาหรือว่าตัวไหนใหม่ๆมาก็จะมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับผม กราบขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ